เอาละครับ มีคำถามจากนักเรียนในคลาสนะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับการปรับขนาด Cursor ครับหรือปรับขนาดเมาส์ใน SketchUp นะครับ ซึ่งใน Sketchup มันไม่มีคำสั่งในการปรับขนาดของเมาส์โดยตรงนะครับ ซึ่งในตัวอย่างที่เห็นนี้ก็คือผมปรับเมาส์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่เวลาทำคลิปสอนเนาะจะได้เห็นง่าย ๆนะครับ ซึ่งมันจะต้องปรับที่ตัว Windows นะครับเดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ ก็คือที่มุมล่างซ้ายเนาะถ้าเดี๋ยวนี้เป็น Windows สิบเอ็ด กันแล้วเนาะ มุมล่างซ้ายนะครับ เราพิมพ์เข้าไปครับคำว่า Mouse Setting นะนี่ครับ Mouse Setting นะครับ คลิกเข้าไปนะเราจะเห็นคำว่า Adjust Mouse and Cursor Size นะครับ คลิกเข้าไปอ่าสมมติว่าอยากให้เล็กลงนะ ผมลองปรับให้เป็นขนาด หนึ่ง เลยนะครับ เบอร์ หนึ่ง เลย สีอันนี้ไปปรับเอาเองนะครับ ปิดนะครับ ตอนนี้จะยังไม่เห็นภาพเนาะ ถ้ามาจ่อเนี่ยจะเล็กแล้วนะครับ ปิดเปิด SketchUp มาอีกรอบครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าเมาส์จะเล็กลงแล้วนะครับ ทั้งการออกออกคำสั่งอะไรต่างๆนะครับ ตัว Cursor จะเล็กลงไปด้วยนะครับผม